มันจะกุ้งของเรากรอบนอกนุ่มในกรอบในนุ่มนอกกรอบนอกนุ่มใน
แม่นะคะ <laughs> อุ๊ยฉันโดนกุ้งตอด
หอยเราจะต้องขาวสวยใหญ่
ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว
เนี่ยค่ะ โห สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของโยชินะคะวันนี้เนี่ยโยก็จะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะไปดูกับหนึ่งวันช่วงเช้ากับยำบำเรอนะคะว่าโอ๊ยการที่เปิดร้านยำเนี่ยตอนเช้าเดี๋ยวจะต้องเตรียมของยังไงซื้อของที่ไหนมีวิธีการเลือกของยังไงล้างของยังไงไม่ให้คาวนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเป็น vlog ในนี้ก่อนเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปตลาดนะคะเราก็จะต้องเริ่มจากการที่แต่งหน้าให้สวยสดใสก่อนเพราะว่าถ้าเราไปหน้าสดไปตลาดเนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าอาจจะตกใจหน้าสดของเราได้นะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะมาค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าแต่งหน้าของโยนะคะก็จะเป็นแบบ Best of the Year สองพันยี่สิบ เลยนะคะเราก็จะแบบย่อลงส่วนให้เป็นกระเป๋านิดเดียวนะคะทุกคนก็คือแบบใช้ประจำอันแรกกันเลยค่ะก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะแต่แรตัวนี้นะคะก็เป็น Smooto Tomato Collagen บี บี and ซี ซี Sunscreen Cream นะคะทุกคนก็เป็น บี บี ซี ซี น้ำแตกเจ้าแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อครีมที่เป็นแบบนี้ทาไปมันก็จะเป็นน้ำแตกแบบนี้เลยนะคะนี่เกลี่ยง่ายมากไม่เป็นคราบนะคะทุกคนเป็นครีมซองที่ขายดีที่สุดนะคะนี่และให้ความเป็นผิวแบบชุ่มฉ่ำแบบนี้ทุกคนนี่ดูความแตกต่าง คือ love ตรงนี้นะคะคือโยชอบความที่แบบเป็นความธรรมชาติเป็นความแบบฉ่ำน้ำแบบชอบมากๆแล้วก็อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะทุกคนที่เขาแบบปรับสูตรมาจากสูตรเก่านะคะก็คือบอกตรงตามปัญหาของคนไทยเลยนั่นก็คือการเพิ่ม เอส พี เอฟ ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะทุกคนก็คือกันแดดได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็คุมมันมากขึ้นนะคะบำรุงมากขึ้นนะคะก็คือใช้ตั้งแต่สูตรเก่าแล้วเนี่ยปรับเป็นสูตรใหม่ก็ยังใช้เหมือนเดิมนะคะทุกคนเอาก็ใช้ลงไปเลยนี่เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะคะให้ดูความแตกต่างคือมันจะแบบว่ามีความกระจ่างใสขึ้นนะดูเป็นผิวแบบว่าสุขภาพดีหนึ่งซองนะคะเทียบเท่ากับมะเขือเทศสิบลูกทุกคนนอกจากเราจะแต่งหน้าแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการบำรุงหน้าไปอีกนะคะสำหรับใครที่สนใจซองละสามสิบเก้าบาทนะคะทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วหน้าเราก็จะดูไบรท์ขึ้น ต่อไปนะคะเราก็จะทาแก้มด้วย Tree Concept สีแบบนี้นะคะทุกคนสำหรับที่โยที่ชอบเนื้อครีมเพราะว่ามันดูเป็นผิวจริงๆนะทุกคนโปะไปเลยนะคะเหมือนเป็น feel แบบว่าโอ๊ยฉันแบบกินวิตามินซีวันละสิบเม็ดกินส้มวันละสิบโล นะคะมันก็จะเป็นแก้มแดงที่แบบว่าดูแล้วเลือดแล้วเลือดเป็นธรรมชาติต่อไปนะคะหลังจากที่เราทาแก้มเสร็จแล้วนี่ค่ะเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลยนะคะแตนเป็นเจ้านาง Diamond Translucent Powder นะคะเป็นแป้งฝุ่นนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแป้งที่มีความละเอียดมากนี่นะคะเราก็จะแตะๆไปแบบนี้เลยคุมมันได้ดีนะคะ เจ้านางตัวนี้นะคะก็จะเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะก็เวลาเราแบบว่ามีเมคอัพระหว่างวันเราก็สามารถเซตเมคอัพได้เลยนะคะสีไม่เพี้ยนคือชอบมากๆไม่รู้สึกหนักเลยเพราะว่ามันบางเบาแล้วก็สบายจริงๆราคาตอนนี้ก็มีโปรอยู่นะคะสามร้อยสิบเก้าบาทสามารถก็สั่งซื้อได้ตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะทุกคน นี่ดูบางเบาสบายมากแล้วก็คุมมันได้ดีนะคะต่อไปก็งานคิ้วนะคะทุกคนโยก็ยังใช้เป็นการเขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะของอนาตาเซียนะคะก็ได้มาตอนที่เราตอนที่โยไปแว็กคิ้วแหละเพราะว่าโยคิดว่าการใช้แบบฝุ่นนะคะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นนะคะทุกคน ค่ะต่อไปเราก็จะทาปากด้วยเจ้าตัวนี้ค่ะเป็นสีพื้นด้วยทีคอนเซปต์แล้วก็ข้างในเป็นอีทูดี้แบบนี้นะคะ แค่นี้ก็จะอุ้ยปากแดงเกินคุณผู้ชมทิชชู่ซิ ประมาณนี้นะคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็ปล่อยผมออกมาแต่งหน้าไปตลาดค่ะใส่ๆเบาๆแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้แม่ค้าตกใจเนาะเราไปเจอกันที่ตลาดเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ออกเดินทางไปที่เรียบร้อยนะคะตลาดที่เราจะไปซื้อก็คือเป็นตลาดสี่มุมเมืองนะคะตรงรังสิตนั่นเองนะคะสิ่งที่จะต้องซื้อก็คือมีกุ้งนะคะมีปลาหมึกแล้วก็มีห่อมีมะนาวนะคะโอ้ยก็เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของปูเนาะเราสั่งปูมาจากที่อื่นนะคะเราก็เลยไม่มาดูตรงตลาดตรงนี้เนาะเดี๋ยวปูเนี่ยไปส่งที่ร้านเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวปูอีกรอบนึงเนาะแต่ตอนนี้นะเราไปดูกันว่ากุ้งเราใช้ขนาดไหนนะคะราคาโลละเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปที่ตลาดสี่มุมเมืองกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านขายกุ้งเนาะอยากจะถามพี่ฮาที่มาตลาดเลือกกุ้งอะค่ะใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินแล้วทำไมถึงจะเป็นร้านนี้
ก็คือว่าของร้านนี้สด
รู้ได้ยังไงเพราะว่าซื้อไปแล้ว
พอซื้อไปแล้วซื้อหลายรอบซื้อเป็นเจ้าประจำร้านวสันต์ปลาสดแต่คุณแม่ชื่ออะไรไม่รู้เขาเรียกคุณแม่มาตลอดนั่น
ปกติถ้าไม่ได้มาจ่ายตลาดจริงนะคะพี่ฮาเขาก็จะโทรมาแต่วันนี้เราก็แบบทำคอนเทนต์ไงเราก็เออมาจ่ายตลาดเองนะคะก็คือว่าร้านนี้ก็คือใช้ทุกครั้งเนาะแล้วก็ของสดทุกตัวเลย
แล้วรู้ไหมว่าเพราะอะไรถึงใช้ร้านนี้อีก
ทำไมคะ
เพราะว่าเนี่ยจะชอบใช้แม่แบบแม่เดี๋ยวของไปลงร้านแม่นะแล้วให้แม่รวบรวมให้แม่เอาส่งขึ้นรถหน่อยแม่เขาจะแบบเอ้ยนู่นนี่นั่นบวกมาให้
อ๋อ นอกจากอาหารทะเลสดแล้วคุณแม่ก็ยังเป็นมิตรแล้วก็รวบรวมของให้นะคะนั่นก็คือเหตุผลที่เลือกร้านนี้เนาะแล้วก็กุ้งไซส์ที่เราเลือกกุ้งประมาณไหนพี่ฮานกุ้งไซส์เราก็จะประมาณนี้เลยตัวใหญ่อยู่นะเราไปดูนะคะว่าวิธีการแกะการปอกยังไงเดี๋ยวเราต้องกลับไปแกะที่ร้าน
ตอนนี้นะครับเราก็สั่งกุ้งกับหมึกกับหอยอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่ตลาดผักเราไปซื้อตลาดผักเสร็จกุ้งก็จะเสร็จพอดี
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ไปดูผักกันว่าเราจะต้องใช้ผักอะไรในการเปิดร้าน
เดินไปอีกประมาณโลครึ่งถึง
ฮะจริงปะเนี่ย
ใช่แต่สี่มุมเมืองเนี่ยเขาดีที่ว่าตลาดคือเขาจะแบ่งเป็นโซนโซน
มันไกลอะเนาะ หล่อนจนแรกฉันว่าหล่อนอะจกตาฉันสรุปว่าคือ
เราไม่อยากเดินวันนี้
เดินไปหนึ่งโลมีอยู่จริงค่ะไม่ได้จกตาเพราะว่าตลาดใหญ่มาก อ่าพูดถึงมะนาวค่ะ
ร้านหนิงมะนาวนะคะก็จะมีทุกไซส์แล้วก็ที่เราซื้อร้านนี้เพราะพี่เจ้าของร้านใจดีเราจะฝากเขาซื้อของตลอดเหมือนกัน
สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่มะนาวร้านนี้น้ำเยอะไหมคะ
เยอะค่ะเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวไหมคะ เลยไม่มีการสอดไส้ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่านี่ค่ะ
จริง
ซื้อทีซื้อเป็นถุงอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณฮา
ใช่แล้วก็จะฝากของเขาไปด้วย
ฝากของไปไหนอะ
ฝากของไปที่ร้านแม่ปลาอีกทีหนึ่ง
ให้เขาแบกไปอะนะ
ใช่
เอาดีๆ
จริงวันนี้คืนนี้เราไม่ได้มาเนี่ยแหละพี่เขาเป็นคนไปซื้อของให้
โอ้ยขอบคุณมากนะคะคุณพี่น่ารักมากนี่ใครผ่านมาหนิงมะนาวนะคะทุกคนตลาดสี่มุมเมือง
อันนี้เอาหนึ่งครับ
ทุกคนค่ะเสร็จสิ้นจากการช้อปปิ้งในตลาดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากเนาะเพราะว่าพอพี่ฮานมาตลาดบ่อยๆแล้วก็เป็นระบบแล้วเนี่ยมันก็จะรู้ว่าต้องไปซื้อร้านไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับตลาดนี้เนี่ยเราก็ซื้อแค่กุ้งนะคะ
ไม่ไหน
แล้วก็หอยแล้วก็ปลาหมึกนะคะสำหรับของสดนะ ไปในเรื่องของโซนผักผักชีฝรั่งหอมแขกไปซื้อน้ำตาลไปปั่นเพราะว่าน้ำยำเราเนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยหลักๆก็มีแค่นี้เนาะสำหรับตลาดนี้
ใช่ แล้วก็พริกพริกด้วยเพราะพริกที่นี่จะถูกกว่าที่อื่น
อ่าก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับอ่าส่วนประกอบอื่นๆของร้านเนี่ยก็จะอีกตลาดหนึ่งก็จะเป็นอีกหน้าที่ของผู้จัดการร้านอีกคนหนึ่งไปซื้อนะคะสำหรับตลาดสี่มุมเมืองก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปเข้าร้านนะคะแล้วก็เตรียมว่าเออปูเปยยังไงกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเจอกันที่ร้านยำบำเรอกันเลยค่ะ
ได้ เพชรไปซื้อ
วิธีการแกะกุ้งนะคะ หลายๆ คนก็จะเคยเห็นว่าผ่าหลังอะไรเนาะแต่หลายๆคนก็คงรู้แหละว่าทำยังไงใช่ไหมคะพี่ฮาร์ททำยังไงนะคะเรามีไม้จิ้มฟันทำไมอะ
ใช่ <laughs> เอามาแคะฟันไงผู้หญิงชอบมา
แกะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกะฟันนะคะ เราก็จะมาจิ้มลงหลังกุ้งแบบนี้เลยทุกคนก็ ปึ๊ด
ดึงออกมา
แล้วก็ดึง ปื๊ดนี่นะคะก็เป็นส่วนของขี้ของกุ้งนะคะ ทุกคนเราก็ไม่เอาก็
เราก็จะได้ตัวกุ้งที่สวยด้วย
ใช่นี่นะคะ ง่ายมาก กุ้งของเราก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ กัดไปก็จะกรุบกรุบกรุบอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเราไปหมักให้มันกรอบรอบหนึ่ง
อ๋อเรามีสูตรหมักกุ้งด้วยเหรอคะ
ใช่แต่พูดไม่ได้
เลิศ พูดไม่ได้หรอ
ใช่
พูดเถอะพูดได้ไหม
เป็นใบแกะไปแกะให้หมดนะ
พูดไป ได้ค่ะเห็นไหมไม่กี่นาทีดิฉันทำไปได้สี่ห้าตัวละ
อุ้ยแกะเก่งมากแป๊บเดียวได้ได้เป็นสิบตัวแล้วเนี่ย
โอเคหลอนพอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเค
พอยัง
พันละ
พี่เป๊ปมาช่วงช่วงต่อเลยค่ะ แกะกุ้งให้หน่อย
เอาละค่ะหลังจากที่เราเอาขี้กุ้งออกมาหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการล้างกุ้งล้างกุ้งค่ะทุกคนมีอะไรบ้างคะคุณฮาร์ด
เราบอกไม่ได้เพราะว่า
บอกไม่ได้หรอให้ทุกคนเดาเอาละกันหรอ
มันจะทำให้กุ้งของเรากรอบนอกนุ่มในกรอบในนุ่มนอกกรอบนอกนุ่มใน
แม่นะคะ
อ่ะคลุกเลย
ปกติเขาล้างกุ้งมันจะต้องมีแบบว่าโซดงโซดาอะไรอย่างงี้ป่ะ
สูตรใครสูตรมันอันนี้อันนี้เราทำความสะอาดมาแล้วรอบนึงไงอันนี้อันนี้หมัก
อ๋อเวลาเรากัดเข้าไปในตัวกุ้งมันก็จะดังกึ๊บกึ๊บกึ๊บประมาณนี้
เพราะว่ามีดินผสมอยู่เลยไม่ใช่
ไม่ใช่นะ อ๋อ อุ๊ยฉันโดนกุ้งตอดมันตอดนิ้วฉันก็มีแค่นี้หรอ
เราเรา เอาเอาไปเอาเอาไปใส่ความเย็นไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาล้างล้างน้ำสักสองสามรอบก็ทานได้แล้ว
อ่ะพี่ฮาแล้วปูยังไงคะ
ข้าวผาแตกอ่ะปูสั่งมาเพิ่งส่งมาสดๆเลย
นี่นะคะก็คือปูมาจากชะอำ
ปูสดๆเลยแน่นๆ
ตัวเมียเขาก็จะน็อกน้ำแข็งให้เราแบบนี้เลยนะคะรับประกันความสดค่ะอันนี้พี่ฮาสั่งซื้อคือจากทะเลโดยตรงเลยใช่ไหมคะปังมาก
ใช่
ปังมากแม่ไปเดี๋ยวเราไปแกะปูกันนะคะ นี่นะคะ โห อุ้ยมันอยู่ตรงกระดองเยอะจังเลยอะ
สุดยอด
อันนี้ก็คือแล้วแต่ช่วงฤดูด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าปูทุกครั้งที่เราซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะคะแต่วันนี้คือแบบดีมากอันนี้ส่วนนมปูเราก็ตัดออก
ใช่ เวอร์จริง
เสร็จแล้ว
สวยมากน่ากินกำลังดีไม่ใหญ่และไม่เล็กจนเกินไป
หลังจากที่เราแกะปูเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาขัดปูกันค่ะทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยปูของเรานะคะก็จะแบบเลอะโคลนเลอะนู่นเลอะนี่นะคะแล้วปูเราต้องกินสดๆเนาะเราก็จะต้องแบบว่าขัดแบบนี้เลยนะคะ ขัดตรงนมปูเอ้ยตรงตรงนี้เอ้ยนะคะทุกคน ให้คราบดำๆมันหายเนาะขัดเลยค่ะปูของเราก็จะดูขาวสะอาดน่ารับทานนะคะแต่อย่าขัดไข่ออกนะทุกคนขัดให้ขาวอลามนะคะท้องปูก็สำคัญนะคะเพราะว่าเวลาเรากัดเนี่ยเรากัดทั้งตัวเนาะนี่ก็ท้องด้วยเลย ขาวสะอาดค่ะ น่ารับประทานมากๆทุกคนหลังจากที่เราขัดปูกันแล้วนะคะเราก็จะทำให้ปูไม่คาวโดยการล้างปูอีกรอบหนึ่งนะคะโดยขั้นตอนแรกเราก็จะโรยเกลือไปก่อนค่ะทุกคนโรยเกลือเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตามด้วยโซดานะคะเนื้อปูของเราเนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะแม้กินสดๆนะคะก็จะอร่อยไม่คาวเลยสักนิดนึงนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการเตรียมวัตถุดิบในด้านของปูค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นวิธีการของการจัดการกับหอยแครงค่ะทุกคนเห็นไหมว่าหอยแครงที่เราได้มานะคะมันก็จะเป็นขี้โคลนแบบนี้ค่ะทุกคนเอ ดังนั้นนะคะเราก็จะขัดปกติเนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของแบบแปรงขัดหรือว่าแปรงสีฟันขัดนะคะแต่นี้คิดว่าไม่น่าจะเพียงพอทุกคนหอยเราจะต้องขาวหอยเราจะต้องสวยหอยเราจะต้องใหญ่มา นี่นะคะหลังจากที่เราขัดหอยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ before and after ค่ะทุกคนนี่หอยเรานะคะอุ้ยมือเลอะโคลนนิดนึงเนี่ยจะเป็นหอยที่เราขัดเรียบร้อยนะคะทุกคนหอยเราก็จะขาวประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะไปไว้หน้าตู้เนาะว่าเออถ้ามีเมนูยำหอยแครงนะคะเราก็จะเอาหอยเนี่ยไปลวกนะคะทุกคน
ลวกพอกรุบ
กรุบๆให้มีเลือดแบบกลุ่มกลิ่มนะคะหรือว่าอยากจะสั่งว่าให้แบบสุกเลยก็ได้นะคะเขียนมาได้เลยนะคะทุกคน
โอเคค่ะไหนๆก็ไหนๆนะคะเราเปิดร้านทั้งทีเดี๋ยวนี้จะยำให้ทุกคนได้กินนะคะ ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วเสร็จเรียบร้อยสูตรยำของโย ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เผยเบื้องลึกเบื้องหลังตั้งแต่ไปตลาดเลยนะคะว่าเราเนี่ยไปจากตลาดอะไรบ้างนะคะเลือกกุ้งไซส์ไหนเลือกปูไซส์ไหนหรือเลือกปูมาจากที่ไหนนะคะทุกคนก็คงได้เห็นในคลิปนี้หรือว่าแม้กระทั่งการล้างค่ะล้างหอยนะคะแกะขี้กุ้งล้างปูนะคะทุกคนก็ได้เห็นหมดแล้วหรือว่าวิธีการกำจัดความคาวของปูของกุ้งนะคะทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วค่ะหวังว่าทุกคนนะคะก็จะสบายใจในการมากินร้านยำนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยสดสะอาดแล้วก็อร่อยจริงๆค่ะใครว่างหรือผ่านมาแถวรังสิตนะคะก็มาได้เลยนะคะที่ตลาดเครังสิตค่ะทุกคนสามารถ search จี พี เอส ได้ในเพจของร้านยำเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กด subscribe นะคะหรือว่าอยากจะให้เราทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้นี้ได้เลยค่ะบ๊ายบาย